ใบยางก็เริ่มคุมแล้วนะครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตรลองทำนะครับพี่น้อง วันนี้มาเก็บขี้ยางนะครับ เก็บก้อนยางครับพี่น้องยางก้อนถ้วย เป็นงวดสุดท้ายแล้วครับพี่น้อง เก็บงวดนี้แล้วก็จะปิดแล้วครับ ปิดให้ยางเขา ได้ บำรุง นำอาหารไปบำรุงใบบำรุง ต้นเขาครับ ก็ปิดคงจะปิดไม่นานหรอกพี่น้องปิดประมาณเดือน2 เดือนนะครับพี่น้อง ประมาณ ปลายเมษาก็คงจะเปิดอีกแล้วครับ ดูใบยาง คุมหมดแล้วครับพี่น้อง แต่ยางอ่อนๆอยู่ก็มีนะครับ กลัวอย่างเดียวกลัวฝนจะมาแบบ ผิวๆนะพี่น้อง กลัวฝนไม่แรงนะครับ ถ้ามาแบบผิวๆมาแบบลินๆมันจะ ชอบเป็น เชื้อรานะครับพี่น้องใบยางก็จะร่วงหมดนะครับใบอ่อนๆนี่จะร่วงหมดนะครับเป็นเชื้อราครับ แต่ถ้าฝนมาแรงจริงๆ ก็มันจะช้าล้างไปนะครับพี่น้องเชื้อโรคอะไรมันก็ ไม่เกาะที่ใบมันก็ไม่เป็นเชื้อรานะครับแต่ถ้าฝนค่อย เป็นแน่นอนนะพี่น้องนะ ส่วนเตาถ่านก็ ยังไม่ติดครับพี่น้อง จุดไฟไป ตอนแรกคาดว่าจะประมาณ สัก2 วัน เนาะคาดว่าสัก2 วันก็จะติดนะครับพี่น้อง แต่นี่เล่นไป4-5 วัน5 วันแล้วครับพี่น้องครับ ยังไม่ยอมติดครับผม ก็สงสัยจะเป็น จะทำ ปล่องควันมันเล็กเกินไปหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับพี่น้องครับ นี่ต้อง รอให้ เอาถ่านออกหมดก่อนค่อยปรับปรุงแก้ไขใหม่นะครับพี่น้อง ส่วนวันนี้ก็มาเก็บขี้ยางนะครับผม มื้อนั้นจักแม่นเผลอแบะ แม่สาวแบะเผลอย่างลัดมานี่ หาแหย่ให้มดแดงเนี่ย
นั่น มาแหย่ มาขอแหย่กูเด้อ
แล้ว เดี๋ยวกระสอบ ช่วงนี้ก้อนยางงัดยากมากนะครับ พี่น้องครับ ติดถ้วยยางครับ เพราะว่าหนึ่งก็ยางเราไม่ค่อยออกนะ สองก็ลม สามก็แดด ทำให้เวลาเรามา <coughs> เก็บเรามางัดก้อนยางออกจากถ้วยนะมันติดถ้วยนะครับ พี่น้องครับ ครับ โอ้ ถ้วยแตกเลยครับ <laughs> คืออีกอย่างก็เป็นเพราะเราหยอดน้ำกรดด้วยนะครับ พี่น้องครับ ถ้าเป็นยางที่ยางที่ไม่ได้หยอดน้ำกรด เขาจะไม่ติดถ้วยแบบนี้นะครับ พี่น้อง ก็จะเก็บง่ายกว่ากันนะครับ พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากนะครับ พี่น้องครับ มาทักทายกันนะครับ ไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันนะครับ พี่น้องกลัวพี่น้องจะคิดถึงนะครับ <laughs> ก็เป็นอันว่าสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ พี่น้องครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เกษตรลองทำด้วยนะครับ พี่น้องครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม